บรรยากาศตอนเย็นทุกคน บรรยากาศหนาวๆ ทุกคน มื้อนี้ ตอนเย็นมาแล้วหนาวทุกคน อากาศหนาวตอนเย็นนะ กลางเว็นอากาศแบบฮ้อนปกติทุกคน มื้อนี้ บรรยากาศทุกคน สวยงามขนาดทุกคน แถวกรุงเทพทุกคน อากาศหนาว ค่ำมาแล้วอากาศหนาวทุกคน ตอนเช้ายังหนาวขนาดเลย ตอนเช้าหนาวขนาดเลย บรรยากาศสวยงามขนาดทุกคน บรรยากาศหลังโรงงานทุกคน ตอนเย็นทุกคน 6 โมงทุกคน ตอน 6 โมง มืดไวขนาดทุกคน บรรยากาศคิดเห็นบ้านเฮาทุกคน บรรยากาศดีขนาด สวยงามขนาดทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศดีทุกคน อากาศเย็นๆ ทุกคนนะ ค่ำมาแล้วอากาศเย็น ตอนเย็น บรรยากาศสวยงามขนาดทุกคน อากาศเย็นๆ ทุกคน มื้อนี้ อากาศหนาวขนาด 2-3 วันแล้วทุกคน ตอนเช้าแฮงหนาวทุกคน ตอนเช้า บรรยากาศสวยงามขนาดทุกคนมื้อนี้ ท้องฟ้าสีแดงขนาด สีแดงแบบสวยงามทุกคน 6 โมง บรรยากาศมืดไวขนาด. ຂໍຕົວລົງກ່ອນເດີທຸກຄົນ ດຽວເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.